สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันที่ 10 กันยายนรีบเลยปรับขึ้นแล้วเผยราคาทองรูปพรรณราคาทองคำประจำวันที่ 10 กันยายน 2564 ปรับขึ้น 50 บาทเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาโดยราคาทองรูปพรรณขยับมาอยู่ที่ราคาบาทละ 28,350 บาทตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา 9:27 น.ทองคำแท่ง 96.5% ในประเทศรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 27,750 บาทขายออกที่ราคาบาทละ 27,850 บาทตามประกาศครั้งล่าสุดขณะที่ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 27,257 บาท 68 สตางค์ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ราคาบาทละ 28,350 บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกหรือโกสปอตอยู่ที่ระดับ 1,797 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ